ถุงมือป้องกันความเย็นรุ่นแรกนะครับกับโชวารุ่น สี่ห้าหนึ่ง นะครับผมซึ่งถุงมือป้องกันความเย็นรุ่นนี้นะครับจะเหมาะกับอุตสาหกรรมนะครับที่ใช้งานกับการป้องกันความเย็นในระดับปานกลางครับวัสดุของถุงมือนะครับจะเป็นผ้าคอตตอนนะครับผสมกับเส้นใยอะคริลิก แล้วก็ผสมกับโพลีเอสเตอร์นะครับตัวรุ่นนี้เนี่ยเราจะแนะนำให้ใช้งานกับความเย็นที่ไม่เกินลบห้าองศาเซลเซียสครับผมจุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือในเรื่องของความกระชับในการสวมใส่นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังช่วยระบายอากาศได้ดีอีกด้วยครับผมบริเวณด้านหน้าฝ่ามือนะครับมีการเคลือบยางนะครับเพื่อช่วยในการหยิบจับนะครับให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้นแล้วก็ป้องกันการลื่นครับผมซึ่งถุงมือรุ่นนี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะช่วยในการป้องกันมือของคุณนะครับจากความเย็นแล้วนะครับอีกหนึ่งจุดเด่นที่เป็นความพิเศษของถุงมือรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานนะครับที่สะดวกสบายแล้วก็